มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มากินข้าวกินน้ำ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า กินข้าวหนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆ น้ำพริกมะเขือพวงวันนี้ ฝนตก ฝนตกแต่เช้าเลยวันนี้ ตกแต่เมื่อคืนแต่ที่สี่ กินกับผัก ชายา เอาไปต้มก่อนเด้อ ผักชายากินสดไปได้ นี่ผักคนตุ่ง ปลูกเอง ผักปลอดสารพิษ พี่น้องอยู่สุขสบายดีบ่ ช่วงนี้กับโควิดก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม ทานผักผลไม้เยอะๆ ทานผักผลไม้เยอะๆไหว้พระสวดมนต์ ภัยพิบัติเดี๋ยวนี้ โรคระบาดก็คือภัยพิบัติอย่างหนึ่ง กินกับปลาเค็ม ปลาเค็มเจ ทำจากโปรตีน ขอยืมชื่อเขามาพูดเด้อ เพราะว่า ที่เขาตั้งชื่อขึ้นมาก็เพื่อว่า อยากส่งเสริมคนกินมังสวิรัติกินเจนะ เพื่อสุขภาพแล้วก็ ให้มีแบบว่า กับข้าวหลากหลายอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอีนะ กินข้าวเหนียวชอบติดมือ ว่าแม่นลูกเล่าวเนาะ ลูกเขมรตัวนี้ หนึ่งเองข้าวเหนียว กับแซ่บ ทานมังสวิรัติกันเด้อพี่น้องเพียงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยภัยพิบัติมันเยอะโรคระบาดมันเยอะ เชื้อโรคมาจากเนื้อสัตว์ กินตามสะดวกนะ ทุกวันพระวันเกิด หรือว่า มื้อเช้าทุกวันเนี่ย มื้อเย็นก็ได้ หรือมื้อเที่ยงก็ตามโอกาสของเรา กินทุกวันก็ได้วันละมื้อเนี่ยนะ หรือว่าจะกิน ทุกมื้อก็ได้นะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีเด้เป็นการสะสมเสบียงบุญอย่างหนึ่งเป็นการเอ่อทานเพื่อสุขภาพแล้วก็ เป็นจิตที่เมตตานะ ทำอะไรแล้วก็จะราบรื่นราบรื่น ไม่เป็นอุปสรรค ลองไปทำดูพี่น้อง ไม่ต้องมาเชื่อผมทำหมดเด้ ผมพูดแล้วไม่ต้องมาเชื่อผมทำหมด ลองไปทำดูแล้วก็ทำให้อารมณ์เย็นลง ผมอ่ะเป็นคนอารมณ์ร้อน กินมังสวิรัติมาก่อน เย็นลงจริงๆ เลยเปลี่ยนมากินเจ กินอาหาร ทานมังสวิรัติหรือว่าทานเจทานให้ครบห้าหมู่นะครับ ห้าหมู่ก็คือห้าสีตามหลักโภชนาการนะครับผมก็ มีสีแดงสีเขียว สีม่วง สีส้มอะไรพวกนี้สีดำอย่างเงี้ย เกี่ยวกับ ธัญพืชต่างๆเงี้ย ผลไม้ผลไม้ผักเงี้ย ผักก็มีตั้งห้าสีธัญพืชก็มีตั้งห้าสีนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วไม่ขาดสารอาหารแน่นอนนะครับผมแต่กินช่วงแรกๆมันจะ หิวบ่อยเพราะว่า เพราะอะไรรู้ไหมครับ เราเคยทานเนื้อสัตว์ มาเยอะ แล้วร่างกายของเราอ่ะ มันทำงานหนักมาโดยตลอด ซึ่งมันย่อยน้ำ น้ำย่อยนะครับ ออกมาตลอด ออกมาเยอะ ออกมาเยอะกว่าปกติ เพราะฉะนั้นแล้ว พอเรามาทานพวกมังสวิรัติทานเจเนี่ย ลำไส้ทำงานไม่ได้หนักทำงานเบา เพราะฉะนั้นแล้ว เขาก็จะยังไม่ชินนะครับผม เราจะทานไปประมาณสัก ห้าวันนะครับผม สามสี่ สามถึงห้าวันนี้ก็เริ่มชินแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ทานมังสวิรัติทานเจแนะนำช่วงแรกๆนะครับ จะหิวบ่อยก็ให้ทานให้หาเผือกนะครับผม เผือกต้มนะครับผม เผือกต้มนะครับ อันดับหนึ่งเลยเผือกต้ม แล้วก็หาพวกมัน นะครับ มัน นะครับผม แล้วก็พวกถั่วลิสงถั่ว ต่างๆนะครับผม กินนะครับผม ก็คือ กินบ่อยๆนะครับผม มันจะ เอ่อ ให้เรามีพลังงานมากยิ่งขึ้นนะครับผม ผมนะครับ ทำงานที่ภาคสนามนะครับผม เป็นทหารมาก่อนนะครับผม ทำงานรับราชการทหารมาก่อนนะครับผม ก็ทำงานอยู่ภาคสนาม ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยแต่ทำงานภาคสนามอะ ทำทุกอย่างเลย ขุดยงขุดหินตัดยงตัดหญ้าเก็บยงเก็บหญ้า สักกระเบือยันเรือรบอะครับ อืม เพื่อนๆเขาก็บอกว่า แปลกใจว่าเฮ้ยมันกินเจแต่ทำไมตัวเล็กทำไมมันอึดจังเลยนะ เพราะฉะนั้นการที่กินเจหรือว่ากินมังสวิรัตินะครับผม มันอยู่ที่จิตใจของเราล้วนๆนะครับผมอยู่ที่ ความศรัทธาของเราล้วนๆนะครับผม นะครับผมก็เลยว่าแล้วก็ สิ่งที่ ทำให้ทุกคนมักจะเป็นข้ออ้างว่าทานแล้ว มันเป็นลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แท้ที่จริงแล้ว เกิดจากที่ตัวเรา ยังแบบ ไม่รู้หลักในการทานนะครับผมก็คือแบบว่า ยังไม่รู้ว่า เอ่อ ต้องทานให้มันครบห้าหมู่ยังไงห้าสียังไงนะครับผมแล้วก็ ถ้าเราต้องใช้พลังงานเยอะๆเราต้องทานอะไรนะครับผมใช้พลังงานเยอะๆต้องทานเผือกนะครับผม เผือก ถั่ว มันนะครับผมอย่าให้ขาดนะครับผม ทำงานภาคสนามทำงานอะไรเงี้ยอย่าให้ขาด นมถั่วเหลืองกินไปเลย กินไปเลยครับ แต่สำคัญคือถั่วกับ เผือกเนี่ย เจม ทำให้ไม่หิวง่าย แล้วก็มีแรงทำงานด้วย ผมว่าการทานพวกอย่างเงี้ยมันได้สุขภาพนะครับผม ได้สุขภาพของเรา ทำให้ลำลำไส้ของเราย่อยง่ายนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหน้าเด็กนะ บอกให้ หน้าเด็กจริงๆนะครับผม หน้าเด็ก เพื่อสะสมเสบียงบุญ เพื่อจิตที่เมตตาต่อสรรพสิ่งนะครับผม แค่หนึ่งมื้อทานเจหมื่นชีวิตก็รอดพ้นการเกิดตายแล้ว ทุกชีวิตก็รอดตายแล้วนะครับผม ทุกชีวิตก็เขาก็มีจิตใจมีความเจ็บปวดเหมือนเราเหมือนกันนะครับผม ทำไมถึงว่าเป็นการสะสมเสบียงบุญล่ะ ศีลข้อหนึ่งอะครับ ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ถามว่าทุกคนทำครบทุกทั้งห้าศีลเอ้ครบไหมทั้งหมด มันก็ไม่ได้ครบทำทุกทุกเสมอไปใช่ไหมครับ บางคนผิดศีลนี้บางคนผิดศีลนี้ แต่ว่า เราก็ค่อยขัดเกลาไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็อยู่ท่ามกลางสายกลางนะครับผม สายกลางนะครับผม ทำแล้วแล้วเราก็มีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะครับผม ช่วงของการทานมังสวิรัติทานเจใหม่ๆ มันเป็นกันทุกคนเลยครับผม ผมบอกไว้เลยนะครับผม ทานอาหารมังสวิรัติทานเจเนี่ย วัตถุดิบหาไม่ยากเลยนะครับผม เครื่องปรุงซอสซีอิ๊วอะไรพวกนี้ บิ๊กซีโลตัส พวกนี้มีหมดเลยห้างสรรพสินค้าต่างๆมีหมดเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคนอร์ไม่ว่าจะเป็นผงชูรสเงี้ย ผงชูรสทั่วไปเรากินได้เหมือนกัน ผลิตจากมันสำปะหลังนะครับผม แต่ผงซุปรสดีหรือว่าคนอร์ก็มีนะครับรสเห็ดหอมนะครับผม มีนะครับผมมีขาย น้ำมันหอยเจก็มีขายนะครับผม อืม มีขายหมดเลยนะครับผม ก็คือ ต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่า เวลาเราอยากทานอาหารอะไรก็ช่าง เรามักจะแสวงหาใช่ไหม เหมือนแต่ก่อนผมอยากกิน ผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ผมจะกินทุกร้านเลย ร้านไหนมีผมไป ไกลแค่ไหนผมก็ไป ใครว่าอร่อยผมไปหมดเลยนะครับผม นั่นคือเราเสาะแสวงหาที่จะกิน ใช่ไหมครับ แต่เรื่องด้วยที่แบบว่า อ่ะ แล้วเมื่อเราจะหันมาเปลี่ยนกินมังสวิรัติกินเจเนี่ย ทำไมเราไม่เสาะแสวงหาที่จะกินเหมือนเหมือนที่เราเคย กินพวก เออ เขาเรียกว่าอะไรพวกอาหารชอ อาหารชอก็คืออาหารที่รับประทานเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้ เด็กก็ด้วยที่แบบ คือปกติเราเราอ่ะนึกต้องอ่ะลองนึกภาพตามผมนะ ชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ใกล้ไกลแค่ไหนก็เสาะแสวงหาไปนะครับผมไปกินทุกร้านที่มันมี แล้วกินไม่ได้กินแค่ชามเดียวเลยนะสองชามสองชามทุกครั้ง นะครับผม ร้านไหนผมมีผมเสาะเสาะเสาะไปเรื่อยนะครับผมก๋วยเตี๋ยวไก่มะระชอบมากนะครับผมชอบชีวิตจิตใจนะครับผม รู้ไหม แล้วเราพอมากินเปลี่ยนกินมาสกินเจ แล้วเราก็ ทำไมเราไม่เสาะแสวงหาเหมือนที่เราเคยกินก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวไก่มะระล่ะ ก็เลยเออพอเรา กินกินกินกับสิ่งที่ตรงนี้แล้วแล้วเราก็มีความสุขกับสิ่งตรงนี้ แล้วไม่ว่าเราจะไปจังหวัดไหนเราก็เสาะแสวงหาที่จะกินอาหารเจตามหาอาหารเจก็คือเรียกว่าตามล่าอาหารเอ่อร้านอาหารเจหรืออาหารมังสวิรัติหรือว่าอาหารวีแกนนะครับที่เขาฝรั่งเขาจะเรียกกันนะครับผมเป็นอาหารที่เพื่อสุขภาพนะครับผม เราก็ยังเสาะแสวงหาได้เลยแล้วทุกวันนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยมากขึ้นนะครับผม แต่ก่อนผมไปไหนผมทำกับข้าวไปนะครับผม ทุกวันนี้ไม่ทำครับ เราผ่านจังหวัดไหนเรา search Google ดูเลย นครราชสีมาอาหารเจมันก็จะขึ้นบอกหมดเลย นะครับผม ไปนครราชสีธรรมราชแล้วเราก็ search หามันก็ขึ้นบอกนะครับผม ไปกรุงเทพไปลาดพร้าวอย่างเงี้ย มีหมดนะครับผม แต่จตุจักรก็มีครับผมเงี้ยคือเราเสาะแสวงหาไปเรื่อยๆอ่าสุรินทร์ศรีสะเกษ เอาง่ายๆว่ามีทุกจังหวัดที่ไปมาขอนแก่นก็มีอุบลราชธานีก็มีนะผม ก็เลยแบบว่า มันเป็นสิ่งที่เหมือนเราได้ไปผูกบุญสัมพันธ์กับร้านต่างๆแล้วเราก็ มีความสุขกับสิ่งที่เราได้เสาะแสวงหาที่ นั่นนะครับผมบางที พอเรามาทานตรงนี้แล้วเราทำให้เราจิตใจเราเย็นลงนะครับผมเราก็ ทำอะไรเราก็จะราบรื่นนะครับผมเราก็ อ่าเมื่อเจอกับ เขาเรียกว่าอะไรแหละการที่ทานมังสวิรัติทานเจเอาตรงๆเลยว่า มันช่วยต้านภัยพิบัตินะครับผมให้กับตัวเราและก็ครอบครัวของเราอีกทั้งร่วมถึง พี่น้องร่วมโลกของเราด้วยนะครับผมก็เลยอยากจะให้ พี่ๆน้องทุกท่านลองหันมาทานมังสวิรัติทานเจครับผมทานทุกวันพระ หรือว่าทุกวันทุกวันพระหรือว่าวันเกิดนะครับผมหรือว่า สะดวกเป็นบางมื้อก็ได้มื้อเช้าเฉพาะมื้อเช้าอย่างเงี้ยหรือมื้อเที่ยงมื้อเย็นหรือว่าทุกวันก็ได้อ่ะวันนี้เราอยากจะทาน ทานทานอาหารทุกวันพระวันเกิดใช่ไหมอ่ะสมมติทานวันจันทร์เป็นวันพระอย่างเงี้ย วันอังคารเป็นวันเกิดของเราอ่ะเราเราแค่กินสองวันแล้ว แล้วเราเรารักพ่อรักแม่ สมมุติว่าพ่อเกิดวันพุธอ่าเราก็เราก็ทาน มังสวิรัติทานเจให้กับพ่ออุทิศให้กับพ่อหรือว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่ก็ให้กับพ่อเนี่ย ก็วันพุธ วันแม่เกิดวันพฤหัสอ่ะ ถ้าวันแม่เกิดวันพฤหัสแล้วเราทำไงเราก็ทานให้แม่นะครับผมเป็น เอ่อเป็นการตอบแทนพระคุณของบิดามารดาของเรานะครับผมที่ให้กายสังขารของเรามานะครับผม เพราะฉะนั้นแล้ว ทำให้เราแบบว่า มันมีความสุขกับสิ่งที่ที่เราได้ทำ นะครับผมแล้วก็ พอ อ่ะวันจันทร์วันเกิดใช่ไหม เออวันจันทร์วันพระพูดผิดวันจันทร์เป็นวันพระอังคารเป็นวันเกิด วันพุธเป็นวันพ่อ นะวันเกิดของพ่อของเรา พฤหัสเป็นวันเกิดของแม่ของเรา ส่วนวันศุกร์เป็นวันเกิดของใคร วันเกิดของตา เออวันเสาร์เป็นวันเกิดของคุณยายเงี้ย แล้วเราก็ทาน นะครับผม เราก็เราก็สามารถ ทานได้หมดเลยเห็นไหมเราก็อ่ะอีกวันหนึ่งเป็นวันอาทิตย์เราจะทานให้กับใครล่ะ ทานให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเรานั่นไง นะครับผมแล้วก็ขอบคุณเขาที่ทำให้เราได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็ให้เขาได้เมตตาของกับเราแล้วก็ ปล่อยวางนะครับผมนะครับผมเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับเราที่เราสวดมนต์นะครับผมเมื่อสวดมนต์ใส่บาตรแล้วเราก็แผ่บุญส่วนบุญส่วนกุศล เขาเรียกว่าแผ่ การแผ่นั้นมันแผ่ความปิติ นะครับผมแผ่ความที่แบบว่าเอ่อน้ำใจนะครับผมทำให้เอ่อการที่เราเทน้ำลงไปก็ทำให้เอ่อ ให้เขาลดลดแรงอาฆาตแล้วก็ให้เขาได้รับกุศลตรงนั้นนะครับผมเป็นการแสดงความมีน้ำใจต่อเขานั่นเองนะครับผมก็เห็นไหมเพียงแค่เราทานแค่นี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับผม อันนี้การจะทานหรือไม่ทานมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับผมก็หวังว่าพี่น้องจะใช้วิจารณญาณนะครับผมในการที่จะรับชมนะครับผมก็น้องเหลิมก็ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจของน้องเหลิมวันนี้น้องเหลิมมากินโชว์เอ่อ ข้าวเหนียว นะครับผมมาทาน น้ำพริกนะครับผมน้ำพริกมะเขือพวงนะครับผม ก็มากินโชว์ กินไปก็เลยแบบเออ หาไม่รู้จะคุยอะไรก็เลยมาคุยเรื่องนี้ว่าการที่ทานพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ดีนะ เราก็อยากจะบอกต่อ นะครับผม สิ่งที่ผมพูดไม่ต้องเชื่อผมไปทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เพียงว่าผมอยากให้ลองทำดู นะครับผมลองทำดู ลองทำดูแล้วเราก็จะ ได้รับรู้ กับตัวของเราเองนะครับผมได้สัมผัสรับรู้กับตัวเราเอง เหมือนกับ ผมทานน่ะ น้ำพริกมะเขือพวง มีใครรู้กับผมไหมว่ารสชาติมันเป็นยังไงผมว่าอร่อยแล้วพี่ๆทุกท่านยังไม่ได้ทานกับผมเลยพี่ๆก็ยังไม่รู้ว่า รสชาติมันเป็นยังไงใช่ไหมครับผมแต่ถ้าเราได้มากินด้วยกันเราก็จะรู้รสชาติมันเป็นยังไง นะครับผม นี่แหละครับ มันเป็นสิ่งที่แบบ อยากให้ลองทำดูนะครับผมก็มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดมาคุยกันได้นะครับผมก็ ยินดีตอบทุกเรื่องราวนะครับผมก็ ทุกสิ่งก็ล้วนน่ายินดีนะครับผมก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมก็ มันเป็นสิ่งที่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือการที่เรามาทานพวกนี้มันทำให้เรา โรคภัยไข้เจ็บของเราหายด้วย ไม่ค่อยมี จะบอกว่าอย่างนี้เลยไม่ค่อยมีหรือว่าหายเลย นะครับผม บางคนทานพวกนี้ รู้เปล่าว่าคนที่เป็นมะเร็งเป็นอะไรเนี่ย เขาหันมาทานพวกมังสวิรัติกันเยอะนะครับผม หมอห้ามเลยนะครับว่างดเนื้อสัตว์นะครับผม มันเนื้อสัตว์มันเหมือนกับ มันมีเชื้อโรคอยู่แล้วนะครับผม มันเขามี ก่อนก่อนที่เขาจะเติบโตขึ้นมาเขาก็ต้องมีสารเร่งใช่ไหมล่ะต้องมาฉีดยาฉีดอะไรแล้วทีนี้สารเคมีมันตกค้างแล้วทีนี้พอเรามากินมันก็เข้าสู่ร่างกายของเรา สังเกตว่าทุกวันนี้วัยรุ่นจะโตเร็วนะครับผมจะโตเร็ว กว่าปกตินะครับผมส่วนผู้หญิงก็จะมีเอ่อเขาเขาเรียกว่าของ ผู้หญิงเขาอะครับที่มัน ออกมาเกินกว่าวัยนะครับผม อ่านั่นแหละประจำอ่า อ่า สุภาพอยู่เลยเนาะก็คือแบบมีประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะมี ก่อนกว่าวัยด้วยด้วยความที่ว่า สารเร่งฉีดยาฉีดยาฉีดฉีดฉีดของสัตว์ให้มันเจริญเติบโตให้มันเจริญเติบโตให้มันเจริญเติบโตครับมัน มันเป็นตกค้างแล้วทีนี้เราพอเรามากินปั๊บมันทำให้ร่างกายของเราอ่ะมันเร่ง นะครับผมเร่งนะครับผมก็ทำให้ร่างกายของเราเสื่อมโทรมมากยิ่งขึ้น นะครับผมเรา ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเราเรารักตัวเราเองไหมแค่นั้นก็พอ นะครับผมรักกับชีวิตของเราหรือเปล่า นะครับผม แค่นั้นแหละ การที่ทานพวกนี้ ไม่ต้องไปหาหมอเลย แทบไม่ต้องไปหาหมอเลยนะครับผม ถ้าเราได้ทานพวกนี้แล้วเราจะทำให้เรา มีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม ดีจริงๆนะครับผม ก็ ผมคิดว่า อืม น้องเหลิมดีใจนะที่ ที่ทุกคนที่แบบว่า ติดตามคลิปน้องเหลิมตลอดมาไม่ว่าจะเป็นคลิปการท่องเที่ยว นะครับผม ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับผมแล้วก็ ไปท่องเที่ยวไหว้พระสดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าท่องเที่ยวต่างๆนะครับมันตามวาระโอกาสนะครับผม แล้วก็ ทำอาหารมังสวิรัติทำอาหารเจนะครับผมแล้วก็กินโชว์แล้วก็เกี่ยวกับพาชมพวกผักสวนครัวหรือว่าปลูกผักให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกทุเรียนหรือว่าปลูก ผักต่างๆที่ที่น้องเหลิมทำมาแล้วเรามันเกิดผลประโยชน์นะครับผมหรือว่าทำขึ้นมาแล้วมันประสบความสำเร็จแล้ว เอาแล้วทำขึ้นมาแล้วมันมันเป็นสิ่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ก็น้องเหลิมก็ดีใจที่มีคนติดตามเข้ามานะครับผม ไม่ได้หวังอะไรกับ ในการที่จะมามีกดไลค์หรือว่าติดตามหรืออะไรนะครับผม เพียงแค่ว่า แค่หนึ่งคนกดอ่ะ มันดีใจแล้วนะมันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ย เราทำคลิปไม่ได้น่าเบื่ออะไรมากหรืออะไรอย่างนี้หรือว่า ทำมีมีคนติดตามเราอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้ว มีความสุขอะครับผมแล้วก็ผมก็ทำคลิปเรื่องของสัตว์เลี้ยงของผมขึ้นมา ตอนแรกทำสัตว์เลี้ยงขึ้นมา หลังๆมาทำอาหารเจ อาหารเจกว่าจะทำกว่าจะคิดมาทำได้สองปีนะครับผมอ่ามาสอาหารเจ เนื่องด้วยเป็นคนขี้อายนะครับผม แต่ก่อนจะจะให้มาคุยนั่งคุยแล้วแบบตั้งกล้องแล้วคุยอย่างเงี้ยอายนะครับไม่ได้แค่ทำกับข้าว แล้วพูดไปอายแล้วอ่ะ ต้องไปดูคลิปแรกอ่ะที่ว่าทำ เอ่อ หอยทอดเจ โอ้โหกว่าจะได้กินสองชั่วโมงอายครับอายแต่ตอนนั้นคลิปแรกๆยังตัดต่อไม่เป็นนะครับผมก็เลย ทำให้ ไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับผม ต้องขออภัยนะครับผมเอ่อคลิปแรกที่เป็นพวกเอ่อ หอยทอดนะครับผม เป็น อี พี ศูนย์แล้วก็พวก อี พี หนึ่งก็จะเป็นน้ำพริกอันนั้นก็ตัดต่อไม่เป็นนะครับผมจนกระทั่ง ลองตัดต่อ ลองศึกษาใน YouTube ดูว่าตัดต่อไงก็เลย ทำให้ได้ตัดต่อวันนี้แล้วก็ต้องขอบคุณ น้องๆท่านหนึ่งที่อยู่ใน คลิปนะครับผม ถ้าไม่มีเขาก็วันนี้ก็ไม่มีเราที่จะสามารถที่จะตัดต่อให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะครับผมเพราะว่าการตัดต่อมันทำให้คลิป ย่นระยะเวลาออกมาให้มันสั้นๆแล้วก็ทำให้เอ่อไม่คลิปของเราไม่น่าเบื่อ นะครับขึ้นมาก็ต้องขอบคุณน้องเขามากๆเลยนะครับน้องเขาเก่งมากนะครับผมเป็นน้องผู้หญิงนะครับผม ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับผม ก็ต้องขอบคุณเขาเหมือนกันนะครับผม สิ่งตรงเนี้ย เขาเรียกว่าดื่มน้ำให้ระลึกถึงต้นทาน เหมือนทานข้าวก็ให้ขอบคุณ ทุกสรรพสัตว์สรรพสิ่งขอบคุณ ที่ให้มี พืชผักผลไม้ทุกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม ทำให้เราแบบ ได้มีความเป็นอยู่ที่มันดีขึ้นนะครับผม บางประเทศนะครับไม่ได้กินข้าวแบบ ดีแบบเรานะครับผมบางประเทศก็ยังสู้รบกันอยู่เลยนะครับผม แต่ประเทศของเราเป็นประเทศไทยที่แบบว่า อุดมสมบูรณ์มากมายนะครับผมด้วยที่ คนไทยก็ เขาเรียกว่าคนพุทธนะครับผมประเทศไทยเป็นชาวพุทธ ที่มีรากบุญดีอยู่แล้วแล้วก็จิตใจดีอยู่แล้วนะครับผม ก็ ต้องขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม เขาเรียกว่าเป็นการที่ดื่มน้ำให้ระลึกถึงต้นทานนะครับผม เหมือนกับเรา ก่อนที่เราจะมีร่างกายสังขารเราก็ต้องมีพ่อมีแม่เราก็ต้องนึกถึงนั่นใช่ไหม แล้วมากไปกว่านั้นก่อนที่พ่อแม่จะให้ร่างกายสังขารของเราขึ้นมาเนี่ยคือใครล่ะ ก็คือปู่กับย่า ตายายของเรานั่นเอง นะครับผมปู่ย่าตายายของเรานั่นเองนะครับผม ก่อนที่จะมีปู่ย่าตายายของเราขึ้นมามีใครครับ ก็มีทวดนะครับผม มีคุณทวดของเรานะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องรู้จักดื่มน้ำและรำลึกถึงต้นทานนะครับผม นะครับผม คิดเสมอว่าถ้าเราอยากจะทานมังสวิรัติทานเจ วันละมื้อสองมื้อหรือว่าทุกวันพระวันเกิดเนี่ย ให้นึกถึง คนที่เรารักนะครับผมพ่อแม่ของเรา บรรพชนของเรานะครับคุณทวดของเรา นะครับผม ที่ให้ เอ่อทำให้เราได้มีชีวิตขึ้นมาได้มีความเป็นอยู่ที่มันดีขึ้น นะครับผม วันนี้ <coughs> พูดไปเหมือนจะมันมัน มันมันปิติอะครับผมก็นะครับผมก็ ไม่ได้ดราม่านะแต่แบบมันปิตินะครับผม เอาละเดี๋ยวมันจะเวลามันจะเยอะเกินไปนะครับผมเดี๋ยวพี่ๆทุกท่านจะ <laughs> นั่นไปเดี๋ยวผมจะขออนุญาตทานต่อนะครับผม อ่าจะขอทานต่อก็ วันนี้ก็มากินโชว์ในเรื่องของเขาเรียกว่า น้ำพริกมะเขือพวงนะครับผมทานกับข้าวเหนียวนะครับผมปลาเค็มเจแซ่บๆเป็นเมนูมังสวิรัติ เจแบบอร่อยๆนะครับผมเดี๋ยวจะต้องขอตัวไปกินก่อนนะไปโซไว้ก่อนนะครับผมก็ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์มีอะไรก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมพิมพ์เข้ามาได้คุยกันได้นะครับผมก็ยินดีตอบทุกเรื่องราวนะครับผม ก็ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับบ๊ายบาย